น้ำสะอาด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อสุขภาพที่ดีของน้องแมว ใหม่เครื่องให้น้ำอัตโนมัติครับ สามพัน มิลลิลิตร รุ่น สองพันยี่สิบห้า ไร้สายปลอดภัย แบตอึด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองบ่อย ที่ท่านเห็นด้านหลังผมนี้ก็คือเครื่องดื่มน้ำอัตโนมัติสัตว์เลี้ยง สามพัน มิลลิลิตร พร้อมฟังก์ชันครบจบในตัวเดียว น้ำสะอาดสดใหม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อสุขภาพที่ดีของน้องแมวและน้องหมา เปิดตัว Smart Pet Water Dispenser นะครับ สามพัน มิลลิลิตร นะครับ รุ่น สองพันยี่สิบห้า ดีไซน์อัจฉริยะครับ ถังน้ำสะอาด ถังน้ำแยก ถังน้ำเสียแยกอิสระครับ น้ำไหลเวียนตลอดเวลาไร้สายปลอดภัย ไม่ต้องเสียบปลั๊ก ใช้แบตเตอรี่ลิเธียม สองพัน เอ็ม เอ เอช ใช้งานได้นานสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ วันครับ เสียงเงียบเพียง สี่สิบห้า เดซิเบล ไม่รบกวนการพักผ่อนทั้งคุณและสัตว์เลี้ยง วัสดุเกรดอาหาร เอ บี เอส และก็ เอ เอส แข็งแรงปลอดภัยไม่มีสารตกค้างครับ จุน้ำได้ สาม ลิตร พอสำหรับทั้งวันแม้เจ้าของไม่อยู่บ้านครับ ไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองบ่อย โครงสร้างใหม่ หมดปัญหาค่าใช้จ่ายสิ้นเปลือง พอร์ตชาร์จ Type C นะครับ ชาร์จง่ายได้ทุกที่ ไฟแสดงสถานะแสงเตือนเมื่อเออต้องเติมน้ำหรือชาร์จไฟนะครับ เหมาะสำหรับแมวทุกวัยและสุนัขพันธุ์เล็กนะครับ ใช้ได้ทุกห้องทั้งห้องนั่งเล่นห้องครัวห้องนอน ให้สัตว์เลี้ยงของคุณเพลิดเพลินกับน้ำสะอาดสดใสสดใหม่ทุกวันนะครับ แม้ในวันที่คุณไม่อยู่บ้านนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ